สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะฮะสำหรับที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับวันนี้อาจมีรถเก๋ง ECO CAR ในตัว ห้า ประตูน่ารักน่ารักน่าใช้อีกคันหนึ่งมาแนะนำนะครับแล้วก็มีส่วนลดให้กับคุณลูกค้าด้วย เช่นเดียวกันภายในเดือนกันยายนนี้ หรือว่าดูคลิปนี้มาเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้เนี่ยพาเจ้า HONDA BRIO นะฮะ หนึ่งจุดสอง ตัว V นะครับเป็นตัวรถ ECO CAR อีกรุ่นหนึ่งนะฮะในสายของตัว H นะครับที่ทั้งวัยรุ่น หรือว่าคนที่ต้องการใช้งานทั่วไปค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับด้วย body รูปลักษณ์ตัวรถที่กระทัดรัดขับขี่ได้ง่ายปราดเปรียว แล้วก็วงลงวงเลี้ยวอะไรอย่างนี้สามารถขับขี่โดยสะดวกสบายด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสีขาวเดิมโรงงานนะครับไม่มีชนหนักอยู่แล้วนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานทันทีนะครับส่วนตัวด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะฮะไฟหน้าเป็นตัวเอกลักษณ์นะครับกระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำเงานะฮะแล้วก็ตัดหมอกยังไม่มีใส่เพิ่มเติมได้ตรงนี้ราคาไม่กี่บาทอยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญสำคัญก็คือถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันสักนิดนึงครับส่วนของตัว Brio เนี่ยเป็น ECO CAR อีกรุ่นหนึ่งที่มันแปลกนะเพราะว่าอะไรมันจะให้ล้อแม็กมาเป็นตัวขอบ สิบสี่ นะฮะสีเทาเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตัวยางตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่แล้วนะครับสำหรับไฟเลี้ยวก็อยู่แก้มข้างนะฮะเนี่ยขนาดอันเดินมาตรงนี้เนี่ยยังเกือบจะถึงท้ายรถอยู่แล้วนะฮะอันตัวใหญ่กว่ารถอีกด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูแค่ตัว body ด้านนอกอย่างเดียวไม่ใช่นะฮะภายในกว้างนั่งได้สบายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะนั่งหน้า หรือว่าตัวเบาะนั่งหลังเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแบบคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรมากสีเสมอกันนะครับสวยจรดถึงรอบคันนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Brio อย่างเลยนะฮะเพราะว่ามันจะมีทั้ง Air Max ที่เป็นซีดานสี่ประตูนะฮะกับที่เป็นตัวแฮชแบ็กแบบนี้แต่แฮชแบ็กค่อนข้างที่จะมีจุดเด่นและก็เอกลักษณ์มากกว่านะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเล่น Brio คนจะคุ้นตากับตัวที่เป็นห้าประตูมากกว่าที่เป็นสี่ประตูนะครับส่วนของตัวด้านท้ายโลโก้ครบนะฮะไฟท้ายจะเป็นคล้ายๆกับตัวดวงโคมดวงโดนัทนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่วนของสปอยเลอร์นะฮะมาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามนะฮะตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับแต่มันเป็นระบบแบบ manual อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดจากภายในห้องโดยสาร หรือเอากุญแจมาไขเปิดตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับจริงๆคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนถามหาภายในเดือนนี้เยอะเหมือนกันนะครับแต่สำหรับคลิปนี้อันมีสิทธิพิเศษให้นะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งไปดูภายในกันสักนิดนึงครับ ส่วนของตัวด้านในนะฮะเขาให้มาเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็เครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถ Connect หรือว่าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะฮะ แต่มันต้องเสียบเป็นตัวพวกแบบ power outlet หรือว่า ยู เอส บี อะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อใช้ในฟังก์ชันของตัวกดรับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับออโต้ อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอะไร Honda ให้เป็นตัวระบบแบบ Max Cool มา ก็คือไม่ว่ารถภายในห้องโดยสารเนี่ยจะร้อนหรือว่าจอดตากแดดมาแค่ไหนก็แล้วแต่เจอ Max Cool ไปทีนึงเนี่ยรับรองเลยว่าจอดแน่นอนนะครับ ข้างล่างก็จะมีตัวที่วางแก้ว สอง ใบนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี Power Outlet พวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านนะฮะ แล้วก็เป็น multifunction นะครับควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นทั้งหมดนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ แล้วก็ส่วนของตัวกุญแจเนี่ยจะเป็นรีโมทนะครับสำรองก็จะเป็นกุญแจแบบธรรมดา แล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะมีตัว central lock ให้ แล้วก็จะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวเกียร์ก็จะเป็นออโต้นะฮะมีตัวเกียร์ S แล้วก็ติดเกียร์ L ให้นะครับสำหรับตัวเบาะนะฮะสุดท้ายจะเป็นเบาะทรงแบบสปอร์ตนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวรูปลักษณ์เนี่ยตั้งแต่พนักพิงด้านหลังจนถึงตรงศีรษะเนี่ยมันจะเป็นตัวชิ้นเดียวกันนะฮะรองรับกับการฝั่งคนขับนะฮะในการนั่งขับขี่หรือว่าฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับ อย่างอย่างบอกว่าด้านนอกเนี่ยถ้าเกิดเราดูเนี่ยโห คนขับแม่งใหญ่กว่ารถอีกด้วยซ้ำคนขับแม่งสูงกว่ารถอีกด้วยซ้ำแต่จริง ๆ แล้วว่าภายในนั่งได้สบายทุกตำแหน่งแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของตัวการขนหรือว่าการกงการเก็บสัมภาระอะไรประมาณนี้ด้วยออกต่างจังหวัดเนี่ยสบายๆเลย และที่สำคัญคือแรงนะครับ เพราะว่าอะไรมันเป็นตัวสี่สูบเรียงนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันหน้ารถแล้วก็บอกรายละเอียดคันนี้สักนิดนึงไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัว ECO CAR สำหรับคลิปนี้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับตัว Brio คันนี้เนี่ยที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่แต่แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปวิดีโอนี้มา อันมีส่วนลดให้ สองหมื่น บาทครับ เหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ฟรีดาวน์ได้เลย ขอเพียงแค่มีอาชีพ และก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองที่เหลือรับเป็นเงินสดผ่านเข้าบัญชี หรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงก็แล้วแต่เก้าร้อยเก้ามาคุยกันหลังไมค์อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมารีวิวแล้วก็มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ